น
ครับ
ก็คือดอกจันจะอยู่ใต้แขนพระราหู
ใช่ครับ
นะครับอย่างองค์นี้ เหนือเมฆ
ครับเรียกเหนือเมฆอะไรเงี้ยครับเป็นก้อนเมฆอะไรเงี้ยครับ
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆก้อนเมฆอยู่ใต้แขนของพระราหูนะครับเนี่ยจะเป็นชื่อพิมพ์ก็จะมีเหนือเมฆมีดอกจัน
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ชื่อพิมพ์ เมฆ มีชายพระทิพย์มีอะไรเงี้ยมีฟันหนู
มีชัยพระทิพย์
อะไรเงี้ยนะครับมีฟันหนูมีรูปให้ด้วยนะครับ
ครับ ชัยพระทิพย์ก็จะคล้ายๆอธิบายเห็นชัดๆก็
มีชายออกมานะครับ
เป็นชา
ชาย
คล้ายๆเวลาเราเห็นฐานชุกชีวัดใหญ่ๆอ่ะจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับเหมือนกันเลยครับใช่ครับใช่ครับมีหลากหลายพิมพ์ครับ
อารมณ์นั้น สวยๆชัยพระทิพย์
มีศิลป์โบราณก็มีนะครับศิลป์ที่แปลกจากนั้นแต่ว่าเน้นที่ลายมือท่าน
ครับ ครับผม
นะครับ
เท่ากับว่าจุดจบจะอยู่ที่ลายมือ
ลายมือครับเป็นสำคัญ ครับแล้วก็ศิลปะดูความเก่าด้วยนะครับครับ
คือหนึ่ง ครับแต่หนึ่งถ้าคุณจะมาแยกศิลป์ระหว่างพ่อน้อยกับพ่อปิ่นเนี่ยหนึ่งลายมือ
ใช่ครับ
สำคัญแล้วด้านหน้าศิลป์ด้านหน้าระหว่างพ่อน้อยกับพ่อปิ่นล่ะครับเขาแตกต่างกันไง
ใช่ครับ แตกต่างกันครับเพราะว่าช่วง การแกะ เนี่ยก็จะมีรูปแบบของพ่อน้อยอยู่
ครับ
หลวงพ่อปิ่นก็จะมีรูปแบบของพ่อปิ่นอยู่นะครับจะ
เนาะ
แยกกัน
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ทับรอยครูบาอาจารย์
นะครับ ไม่ทับรอยใช่ครับจะแยกพิมพ์กันให้ออกชัดเจนหลายๆหลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้
ใช่ ครับผม
นะครับ
ครับนอกจากพ่อน้อยพ่อปิ่นรู้สึกจะมี ลูกศิษย์อีกองค์หนึ่งด้วย
อาจารย์สมหรือเปล่าครับ
ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
อาจารย์สมก็มาช่วยอาจารย์อยู่เหมือนกันครับครับ
อ่ะองค์ต่อไปครับ